เรื่องกินไปเทื่อละ
สบายดีพี่น้อง บัดนี้ก็สิมา
โดนก็ได้กินตั้งโดน
แกะแมงขนูนเนาะ ไปขุดมา ได้ประมาณอยู่ 60 โตพี่น้อง
เศร้าแล้ว
บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
เศร้าเลย
ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
เมื่อวันที่ 27แม่จะได้ไปหาหมอมีคนถามข่าวว่าเลยกันนะ
งามงาม
มันไปเขาหน้าคนละ ไปบ่ายๆคนละบ่าย 16 โมงแรงเนี่ย ตอนไปจะนอนพุ่น เราไปไหนกัน เอามันก็ต้องไปแต่เช้าก็สั่นก็ไป เนาะ มื้อวันที่ 1เขาจังบ่เปิดให้คนเห็นหน้า ส่งมาแล้วเงินนั่นน่ะ ส่งมามีอัน ปัญหากับลูกโทรแม่ลอยพายุแม่น้ำตาตกตัว ใช่บัดนี้โทรมาขอโทษด้วย
หลังจากปิดปีกแล้วก็คักๆพี่น้อง เป็นตาอร่อยวันนาลีก็สิมาตำ
โทร ไป บ่ติดแล้วมัน
ขั่วเนาะ ขั่วให้มันสุกกรอบๆแล้ว
แม่ก็เห็นอย่างนี้
แล้วก็สิมาตำเฮ็ดป่นแขนๆพี่น้อง
นั่นเกิดเรียนรู้ไล่ ว่า
แต่คุณย่าน่ะใส่หมากเผ็ดบ่ได้ คันใส่บ่ได้เราสิตำใส่ข่า ตำใส่หมากเผ็ด
อยู่ ในหูเลย
ตำใส่อัน หน่อไม้ส้ม ป๊าดโตแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
หู
แซ่
แต่มันโม
บ
แม่นไม่รู้นะ พัดลมมีอยู่
ฝีมือปื้อ บ่คิดว่าสิขุดเป็น ขุดเป็นเสย
ติดโควิดไปไหน้
<laughs> พี่น้องเอ ย พี่น้องเอ้ย
ติดโควิดไปไหนบอกเขา
ตึม
บ้าน ยายตุงนั่นติดบ้านพวก ยายบ้านยายไม้ยายผู้ใหญ่บ้านยายติดเบิด พวกบ้านยายไม้ก็เบิด บ่ติดบ้านยายบอกกันว่า มันมีเสียงมัน
คุณยายบอกให้ปิดตีนมันก็บ่ได้แล้วปิดถิ่มเสียดายมันยังตีนอันนั้น
มันไปหาบ้านยายตุงไม่ติดไปหาบ้านเขา เขาคนบอกว่าเขา ไปได้หลังอย่ามาหาแม่มาโอ้ ปวดหัว
ปิดตีนออก ขั่วกรอบๆแล้วก็ตำ ข้าวเหนียวตุ๋ยพี่น้องเอ้ย
สวดมนต์ สวดมนต์สวดมนต์
กินนี่
สวดมนต์
วันนาลีออกไปขุด ก็จะว่ามีแมงขนูนเลยไปเบิ่ง พอได้ย้อนยุคถึงบ้านอยู่บ้านเฮามันมี จักหน่อยยามเห็ดพี่น้องเอ้ย วันนาลีสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดอีก
กินคือกันในบัดนี้มันมาเจ้าของฉีดยา มันมาฝากก็ขึ้นไปย่านโควิดสิไปเป็นบัดเป็นโอ้สิตายกินยา3 4 มื้อก็บ่อยู่ เข้าโรงพยาบาล
หลังจากแล้วแล้วก็สิได้เตรียมไปขั่วพี่น้อง
โควิดต้น
ไปขั่วเราก็เอือบ
กาแฟ นั่น
เอือบก็บ่มี
มันจะไปตัดหญ้ามันแล้วนะ
บ่มีหยังหลายดอก แป้งนัวกับเกลือ
มัน บ่หลาย เกิดทุกคนเนาะ คนเฮาคืออยู่ไปเป็นเด้ คน
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเมื่อกี้
เมื่อแบบ
อันนี้ก็คือเกลือ
มันแดดจังซี่ติ อยากจะตกจะตกเมื่อวานนี่ เพิ่มมาเพิ่มมา
บ่ได้ปรุงยากพี่น้องบ่ได้ปรุงยากกินแบบเฮ็ดแบบสูตร
เปิดขวดมาไปเถอะ แต่ว่าดินมันก็ชุ่มหลายอยู่ดอกว่ามัน
ยายขัวใส่น้ำมันบ่หรือว่าขัวธรรมชาติ
ขัวใส่เกียร์ธรรมชาติจะไปใส่น้ำมัน
บ่ใส่น้ำมันเนาะ
บ่ ต้องใส่ดอกมันสิมันเองของมันล่ะ
ขัวแบบ
อาบน้ำก่อนสิลง ไปเก็บข้าวเสีย สิลุกสะอาด มัน มันสิกินงามเลยล่ะ มัน
อุ้ยเหลืองอ่อนต่อมอยู่พี่น้องเป็นตาแซ
ว่านั่นบอก เสียมันปลูก่บ่
บเป็นตาแซ่บแท้ๆ
ฮะ
ฮะ
บักเสียจังน้อยนี่ปลูกข้าวเดียวมันก็งามแล้วนะ นั่นน่ะมันอยู่ในทางน่ะลบเบิ่งเบิดนั่นน่ะ
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเป็นตาแซ่บแฮงอีหลี
ว่าหอมป้อมมันอยู่ที่เดียว ปลูกไว้หมองแกะเอาสักอันนั่นล่ะ แดดอ่อนๆจังค่อยปลูก
ขัวแห้มๆกรอบๆพี่น้อง
โอ๊ย ลืมมัน ลืมข้าว
มันแห้งเลยพี่น้อง คันบ่ได้ใส่อันนี้ได้ บ่ได้ใส่น้ำมันเอาตัวมันเองมันแห้งเลย มัน ขัวนิดๆให้มันแหมๆ กินแล้วมันจังอร่อย มื้อหน้าไปใหม่อีก ผู้เพิ่นพาไปบ่ถูกบ่อนมันเพิ่นไปวานนี้ได้หลายหลาย มื้อนี้นั่นควายมันบ่อยากหลายปานใด
เฮ็ดคือขิวบักขัวบักพริกนี่ตัวว่าบ่
หือ
เฮ็ดคือขิวขัวบักพริกนี่
แหน่เฮาขัวนี่ หลังจากขัวสุกแล้วเราก็สิได้ตำพี่น้องตำใส่ หัวผักบัว หัวหอมบัวแล้วก็ตำใส่ข่าข่าอ่อน ตำใส่หัวข่าพี่น้องหัวข่าหัวผักบัวแดง อร่อยใส่น้ำปลาแดกน้อยหนึ่ง วันนาลีเฮ็ดแบบบ้าน สูตรบ้านบ้าน พี่น้อง หลังจากนั้นก็ได้มาแบบนี้เนาะ แล้วแล้วเรียบร้อย ใส่ใบผักบัว หัวข่า แล้วก็หอมเนาะพี่น้อง แซ่บอร่อยเด้อ บัดนี้เด้อ มาฮอดนี้วันนาลีก็สิจบคลิปลงเท่านี้ซะก่อน นึ่งข้าวเหนียวอ่อนๆ ต่วย ขอบมกขอบใจเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้วันนาลี ฝีมือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆ <laughs> ไปขุดเอง ขอบมกขอบใจเด้อ ขอบมกขอบใจหลายๆ